วันนี้คุณยายน้องโอโม่ชวนเพื่อนเข้าครัว มาผัดเต้าหู้น้ำพริกเผากันค่ะ วันนี้เจนะคะ เราตั้งกระทะเสร็จแล้วเราเอาเต้าหู้ ไปลงกระทะ ทอดให้เขา สุกนิดๆนะคะไม่ต้องสุกมาก เวลาเราผัดเขาจะได้ไม่แตกจะได้ไม่เละนะคะ ถ้าเราไม่ทอดก่อนเขาก็จะเละค่ะ เต้าหู้เราก็ทอด สุกพอดีแล้วค่ะ เราก็ตักมาพักไว้ก่อนนะคะ สุกแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เรามาพักไว้ก่อน แล้วเราก็มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอค่ะ แล้วเราก็มาเอากระเทียมลงไปผัดให้หอม คุณยายใช้เต้าหู้หลอดนะคะ ซื้อมาจากห้างบิ๊กซี หลอดละสิบบาท เต้าหู้ธรรมดานะคะ ไม่ใช่เต้าหู้ไข่ วันนี้ทำเต้าหู้เจค่ะ ไม่มีมังสวิรัตินะคะ วันนี้ กระเทียมเราหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไป แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซอส เห็ดหอม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องเต็มมากเดี๋ยวจะหวานค่ะ เพราะเต้าหู้เราแค่หลอดเดียว ผงปรุงรสเจเห็ดหอม ก็ไม่ต้องถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำพริกเผาไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะคนเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเต้าหู้เขาจะเละ ถึงเราจะผัด แต่เต้าหู้หลอดเขาจะนิ่มค่ะ เขาจะเละง่าย แล้วเราก็ใส่พริกแดงลงไป สองเม็ด แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วก็ ไปปิดแก๊สซะละ โหระพาสุกเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผัด เต้าหู้หลอด น้ำพริกเผา คนเขาไม่กิน ไม่ทาน เนื้อสัตว์เขาก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ ถ้าคนทานเนื้อสัตว์เขาก็จะผัด หอยลายนะคะแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ชวนเพื่อนๆมาทำ ผัดเต้าหู้น้ำพริกเผากันนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ